ฮัลโหล
ฮัลโหล
วันนี้อยู่กับช่องของขวัญเอาเลยของขวัญ Aurora เช่นเดิม
เล่นใหญ่ไหมเล่นใหญ่
มาเถอะวันนี้เราจะมา
มาทำอะไรคะ
มา รับเลี้ยงเราจะเป็นคนเลี้ยงเจ้าแมวขี้อิจฉานะทุกคน <laughs> นะทุกคน มา
หน้าขำตรงไหนเนี่ย
ไม่พูดได้
อ๋อเหรอเหรอเหรอ ฉันคือแมวเขาบอกว่าฉันคือแมวฉันจะพยายามเป็นแมว
ไป
อ๋อ เมียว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 อยากกินไอติมอยากกินไอติมกระโดดกระโดด
เอ้ย
ติมติม
เอ้ยก็ได้ก็ได้ก็ได้โอ๊ย
ติม
ตาตามมา อุ้ย
ติม
เร็ว
ติม
เร็วเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเถอะมา
เป็นแมวที่เดินได้นิดหน่อย ไม่หรอก
เยอะให้ได้กินเอาไหนเอาไหน
ชมพูเด็ด
อะไรชัก หยิบสิ กินจริงๆตามมาเร็ว
เมียวเสียบล้าน
ไม่ต้องพูด
เอาเมียว
เออทางนี้ทางนี้
ทางไหน ทางไหน เมียว
นี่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  เอออุ้ย
โอ้ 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 โอ้
ทางนี้จ้าทางนี้นี่
โอ้ชนประตูเด้อ
มาทางนี้
พัฒนา
เล่นไรเล่นไร
มาเล่น
อ่าทำไมไม่เล่นอีกเครื่องหนึ่ง
มาเล่น
ฮะ เล่นอันอื่นก็ได้
มาเล่นอันนี้
เรื่องมากจังเลยอ่ะ อันนี้ดีกว่า
มาเล่นจะเล่นอันนี้
ไม่ไปเล่นอะเดิน
จะเล่นอันนี้
อ่ะก็ได้ เล่นนานๆนะ
ไม่หนุกเล่นทำไมเล่นอันนี้
เล่นเลย
ด้วยอีตัว
ทำไมไม่เอาอันนั้นอันนู้นน่ะสีส้มอ่ะ
ด้วย
ไม่สีส้ม
ด้วย
อุ้ยเล่นไปเลย อะไร
สบาย
โอเค อ่ะ เข้ามาอย่าอย่าเล่นใหญ่เยอะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งงาน
เล่น จะเล่น
โอเคเล่นเลยเล่นเลย
โอ้นู่นนั่งจะนั่ง อู้อยากเล่น
เอ๊ะก็ได้ เรื่องมากจริงๆไม่เล่นดีกว่า ไปอาบน้ำดีกว่าลาลาลา
ดีกว่า
ห้ามอาบ อ้าวอยู่
อาบน้ำดีกว่า
ออกไปออกไป ออกไป
อาบน้ำ
ออกไปเดี๋ยวมาอาบน้ำทีหลังออกไป ออกไปไปขี้หรืออะไรแทนก่อนเถอะ นั่งดูขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
Oh my god.
อาบเสร็จพอดีเลยอาบเลยไป อะไร
มามี
อะไร
มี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 
เอ้ย โอ้โหไม่ลื่น อ่ะเดี๋ยวมีอาบให้อ่ะ
นั่นนั่นนั่น มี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 
อยู่ดีๆอยู่ดีๆ
ก็เนี่ยน้ำจะได้ทั่วๆไงคะ
น่าสงสาร หนูระวังขาฉีกนะลูก
เอ้า
ทางนี้ทางนี้เลิกเต้น เลิกเต้นปาตังก้าบันดิกี้
ทำไรอะ
อะไร
ทำไรอะ
นี่ผม
เดี๋ยวมี
อ่ะ มา อยู่นิ่งๆนะ แปรงห้องน้ำนะอย่าตามมาล่ะอ่านหนังสือดีกว่า
เราตามมา ฮะ
อะไร ไปแปรงห้องน้ำไปแปรงที่ห้องน้ำ
นั่งด้วย
ไม่ ไปซื้อลาบูบูดีไหมเนี่ยหรือไปซื้อขนมดีไปซื้อขนมดีกว่า
แมวกินได้
ฮะ
แมวก็กินขนมด้วย
อย่าเปิดออกมานะ
เอ้า
เอ้า มาทำไม
ไปด้วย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 
อ่าก็ได้ก็ได้เออ
บักบักบัก บัก ด้วย เอ๊ะจำดิ
เอ้ย ปะ ปะ
อืม
หยิบตะกร้ามาดีกว่าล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 า ไอติม อันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้พิซซ่า หอมมาก โอ้ย
รักกัน
อะไรก็ได้ ใส่ไม่ได้เลยอ่ะใส่ได้แล้ว
เอ้า
โอ้ยหนัก ไม่ บิฉันหนักจังเลย โอ๊ย ฉันเข็นอะไรไปไม่ได้เลย โอ๊ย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 มันหนัก คิดตังก่อน ตีดตีดตีด
ฉันจะยิงตูดเนาะ
โอเคได้แล้ว
เอา ออกทางไหน เอา เอา
ไปดีกว่า
ด้วยด้วย ด้วย
ยอมก็ได้
ไหน เอา
มาเร็ว
ลง
ด้านนี้ เอ้า ไปสระผมดีกว่า ไปสระผมดีกว่าซารอน สระผมให้ฉันหน่อยสิ โอ้ยโอ้ยเปาะลงไปอ่ะ เอ้า อ่าไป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  ตามใจ นางชอบตะโกนแล้วนางก็ไปเลย ไม่ไม่ ไม่ ไปอยู่บ้านดีกว่า
ได้อยู่บ้านดีกว่า
น่าเบื่อจะมัด
ด้วยด้วย
ปิดเครื่องก่อน อาบน้ำดีกว่า
นะ
ล้างมือดีกว่า อะ อยู่กับปิมิ อาบน้ำดีกว่าไปคลี่ดีกว่า
ทรี
ดามบูบู เต้นดีกว่า ดาบิดีดาบูบู ดาบูดีบาบูบู
เต้นเหรอ
เต้นตามเขาดีกว่าเปิดเพลงเต้นอ่ะซิงกี้ซิงกี้เหรอ
ดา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 เอ้าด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 าเอ้า
อันนี้โนมาดิซี
หา
เอนี่ เอีย เอีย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 
ฮะเยอะ
เอีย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 
ขยะขยะขยะอื้ออื้อ
เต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 
จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา
เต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  ตึ๊ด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 
อย่างนี้เหรออย่างนี้ก็ทางนี้
What?
ปิว ปิว อย่าปิวปิว โอ๊ยจะถ่ายคลิปไม่ได้แล้วเนี่ยอ่ะปิว อ่ะปิวแมวมันไม่รบกวนตรงนี้นี่นะ ปิว มีน้ำหมด เอาโทรศัพท์ไว้ก่อน น้ำมาอีก อ้าว อ้าว จับฉันไม่ได้หรอก อ่ะปิว ปิว ตรงนี้ก็เลย มันปีนบันไดไม่เป็นหรอก <laughs> มันปีนบันไดไม่เป็นหรอกฉันคิดว่าแหละนะ
Huh?
อะโดด
What?
เฮ้ย อย่าช่วย
Oh my god.
กลับบ้านเลย ดื้อชะมัดเลย
ต่อไปต่อไปไม่ดื้อแล้วเหมียว
โอเค หวังว่าจะไม่ทำอะไรตามฉันอีกนะ
ไม่ทำแล้วเหมียวเฝ้าบ้าน
หืมแน่นะ โอเค
ก็เลยเป็นแมวที่ สุภาพเรียบร้อย
ใช่ค่ะทุกคน
เป็นเด็กดี
ใช่ค่ะทุกคน
ไม่ตามไปก่อกวนเจ้าของอีก
ใช่ค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้เป็น ด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเมียว